โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา ภายใต้การนำของนายประยูร ภูวิชัย ผู้อำนวยการ และนายวีรยุทธ์ หลาบหนองแสง รองผู้อำนวยการ มีมาตรการป้องกันภัย ห่วงใยนักเรียนช่วงปิดเทอม ผ่านคลิปสั้นที่นำเสนอผ่านนักเรียนตัวน้อย จากโรงเรียนของเราเอง
Welcome you to บ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา School.
นักเรียนป้องกันภัย โรงเรียนปลอดภัย ครูห่วงใย ช่วงปิดเทอม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินตราค่ะ
ช่วงนี้จะปิดเทอมแล้ว เราไปถามเพื่อนๆกันเถอะว่ามีมาตรการป้องกันเหตุร้ายอย่างไร
ไปไป
ปลอดภัยเป็นเลิศ ประเสริฐด้วยคุณธรรม นำการบริหารจัดการ สารมาตรฐานและคุณภาพสู่สากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ
ช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมแยมมีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างไร
พยายามไม่ขับรถตอนกลางคืน เพื่อลดอุบัติเหตุแล้วศึกษากฎจราจรตามอินเทอร์เน็ต ปฏิบัติตามโครงการโรงเรียนปลอดภัยที่คณะคุณครูได้จัดขึ้น
ทุกวินาทีบนท้องถนนคือความสำคัญ เพื่อความปลอดภัยของคุณและผู้อื่น อย่าลืมให้ทางแก่นักเรียนเดินถนน และปฏิบัติตามกฎจราจรเสมอ ร่วมมือกัน ลดอุบัติเหตุ ลดความสูญเสีย เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ช่วงปิดเทอมออมมีมาตรการป้องกันเพลิงไหม้อย่างไร
ถอดปลั๊กทุกชนิดก่อนออกจากบ้าน เพื่อป้องกันการไฟไหม้
เวลาทำกับข้าวก็จะปิดแก๊สทุกครั้งหลังใช้ค่ะ
ช่วงปิดเทอมเอเชียมีเรื่องกังวลอะไรไหม
เรื่องยาเสพติดค่ะ
แล้วมีมาตรการแก้ไขยังไง
ก่อนออกจากบ้านให้ปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยค่ะ ห้องใดมีทรัพย์สินให้ล็อกห้องให้ดี
ตรวจสอบถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อย่าลืมปิดวาล์วแก๊สทุกครั้งหลังการใช้งาน เพื่อลดความเสี่ยงของแก๊สรั่วไหลที่อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ ช่วยปกป้องบ้านและคนที่คุณรักจากเหตุไฟไหม้ มาร่วมกันสร้างบ้านที่ปลอดภัยและอุ่นใจไปด้วยกัน
ช่วงปิดเทอมในเวลาว่างอ่านหนังสือ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ติดตามโรงเรียนปลอดภัยได้ที่นี่เลยค่ะ บ๊ายบาย
Audio Jungle.
เหตุแรกรถโซ่ตก อันตราย ตอนนี้ กำลัง เอาโซ่นะครับ ขึ้นให้กับนักเรียน